ผมเอื่อมกับไอ้พรรคที่หาประโยชน์กันไปหาประโยชน์กันมารวมไปรวมมารวมมารวมไปบอกกูไม่เลือกมึงเลยกูเลือกแต่ประชาธิปัตย์แต่พอประชาธิปัตย์เอากับเขาด้วย ผมไม่มีทางเลือกผมไปพรรคประชาชน ผลิตวัชรศิลป์ก็เป็นนิวเดมของประชาธิปัตย์เขาไม่มีตัวเลือกเขาก็เลยต้องไปอยู่อยู่พรรคประชาชนแล้วเมื่อไปตกล่องป่องชิ้นแล้วเนี่ยเขาจะกลับมาเหรอ
ผลิต ประชาธิปัตย์อุดมการณ์ไม่ตรงกับเขาเขาถึงเลือกพรรคประชาชน
พรรคประชาธิปัตย์มีดีตรงไหน
พรรคประชาธิปัตย์เป็นพรรคการเมืองเดียวที่มีความเป็นสถาบันแต่ดูพรรคอื่นๆเขามีเจ้าของชัดเจน สมมุติว่าครั้งนี้คุณอภิสิทธิ์วันที่สิบแปดนี้ได้เป็นหัวหน้าพรรค ดึงอุดมการณ์ของพรรคกลับมาอาจารย์จะกลับมาเลือกพรรคประชาธิปัตย์ไหม
คุณอภิสิทธิ์ผมเชื่อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณ
แต่ถ้าคนเดียวทำอะไรไม่ได้ คุณหวังให้ประชาชนเอื่อมแล้วก็จะหันมามองพรรคประชาธิปัตย์ฟื้นฟูใหม่ขึ้นมาเนี่ยผมว่าไม่ง่ายคนในชนบทยังหวังพึ่งตัวคนเขายังต้องเลือกตามบ้านใหญ่